สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการประกอบตัวเครื่องฉีดน้ำ ของยี่ห้อ แวลู นะครับ ตัวนี้เป็นตัว V หนึ่ง พัทนะครับผม ก่อนอื่นเลยที่เราต้องเอาขึ้นมาก็คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ นี่เลยอันนี้คือตัวสาย สายน้ำเข้านะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวต่อกับก๊อกน้ำครับผม ประกอบด้วยนี่ในคู่มือการใช้งานจะมีอุปกรณ์ตัวพวกนี้มา ส่วนที่เราต้องใช้คือตัวนี้ตัวนี้สองตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้ ที่ต้องใช้ก็คือสองตัวนี้ครับ ที่ต้องต่อเข้ากับสายน้ำเข้า โดยตัวสีดำตัวนี้เราจะมาถอด ด้านฝานี้ออก สวมเข้าไปในสายยาง แล้วเอาสายยางใส่ เพื่อให้มันเป็นการล็อกสายตัวอีกด้านหนึ่งก็คือตัวนี้เอาเข้ามาต่อกับ สายตัวนี้อีกด้านหนึ่ง เอาตัวนี้ เราใส่เข้าไปอย่างนี้ ดันออกดันเข้าไปให้สุดแล้วก็ปล่อย มันก็จะล็อกติด กับตัวนี้ ส่วนตัวนี้ไปต่อก๊อกน้ำที่บ้านได้เลยครับ ส่วนตัวนี้คือสายน้ำออกนะครับ เราจะใส่เข้ากับด้านนี้โดยสวมตัวนี้เข้าไป สวมเข้าอย่างนี้ ดันเข้าไปแล้วก็ทำการล็อก ในการหมุน ตามเข็มนาฬิกานะครับ หมุนเข้าไปจนรู้สึกตึงมือ ถือว่าแน่นแล้วตัวนี้ ปลายสายเราจะใส่เป็นตัวปืนฉีดน้ำครับ อันนี้เป็นถือว่าเราสามารถใช้ฉีดน้ำได้เลยโดยการต่อท่อเข้าท่อออกและเสียบปลั๊กนะครับเราจะมีตัวนี้มามันคือความพิเศษของรุ่นนี้ ตัวนี้เราจะทำการใส่เข้าไป ด้านหัวนี่ ดันเข้าไปแน่นล็อกในนี้เราจะใส่เป็นโฟมเป็นสำหรับล้างรถสำหรับอะไรพวกนี้ใส่เป็นแล้วฉีดออกมามันจะเป็นฟองได้เลยครับ